ไปดูเรื่องของการอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวให้ครองรักกันนานๆอวยพรธรรมดาโลกไม่จำต้องอวยพรกันแบบนี้ครับโลกจดจำแน่นอน
ค่ะ
นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังเอารวยเอารวยเอารวย
อุ๊ยทำไมสีจีวรแปลกๆแดงๆ
เออ
เอ๊ะ
สีจีวรเป็นสีแดงไม่ใช่ แม่ไม่ได้โกนหัวมาด้วยนะ
เข้าใจว่าพิธีสงฆ์นะเอาจริง
ถ้าฟังแต่เสียง
เหมือน
ใช่เลย
แต่พอดูว่าเอ๊ะตอนตอนตอนรดน้ำสังนี่ไม่ใช่พิธีสงฆ์นะ ถูกไหม
เนี่ยแหละครับเป็นการอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวในวันแต่งงานนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ย
ไม่ใช่
ให้คำคาถารวย แต่ว่าก็ต้องมีเนี่ยแหละครับมีคำให้พรมาก่อนหน้านะครับสวดเป็นบทพระเลยแหละครับที่พระท่านให้พรให้ศีลของเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ เป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวนะคะก็มาให้ศีลให้พรกันแบบนี้เขาก็บอกอ้าวใน
ครับ
TikTok ก็ยอดวิวพุ่งเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมก็เป็นคลิปนี้มาฝากกันนะคะอ้าวรวยอ้าวรวยแบบนี้
อืม
รวยทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
ค่ะ
แม่เข้าใจว่าเป็นพิธีสงฆ์จริงๆเสียงใช้ได้เลย